มาแล้วครับทุกๆคน ตอนนี้ก็ 3 ทุ่ม 45ประมาณนี้นะครับ
ยังไม่ได้เรียงเลยทุกๆคน
เอาเหรอ
เอาใหม่ได้ไหมทุกๆคน
นั่นเรียงกันสดๆทำกันสดๆออกจากร้านของเรานี่แหละครับทุกๆคน ระหว่างที่เรากำลังจัดกุ้งแช่น้ำปลา เราก็มาดูพี่ๆทัวร์กับกาบ อยู่ที่ไร่ลุงนำ ทัวร์กับกราบครับ
ไม่มีความเป็นเงาะเลย แต่อร่อย
ทัวร์กับกราบ มาแล้วนะครับทุกๆคน อันนี้จากครัวจิ้งหรีดนะครับวันนี้เราจะมาปะทะกับ ทีมงาน ทัวร์กับกราบ อันนั้นเขาอยู่ภูค้อผมอยู่พฤกษา15ครับ
นี่เขาดูดิภูคอหนู
อันนี้ก็ภูค้อครับขออนุญาตมานำเสนอนะครับเพราะว่าติดตามพี่เขาอยู่ ของทัวร์กับกาบครับภูค้อตอนนี้ผมก็ทานข้าวอยู่ ที่ภูค้อ นาแห้วเลย นะครับชิลมากครับชิลมากพี่ก็บอกว่าชิลมาก นี่ครับภูค้อนาแห้วเลยครับ แล้วเราก็กลับมาที่ครัวจิ้งหรีด
ครัวกลาง
กากาของเรานะครับ ใครอยู่ใกล้ๆก็ตามมานะครับทุกๆคน นี่ครับก็คือของคาว น้ำจิ้มนี้ก็ของหวาน พร้อม ทานง่ายๆครับในวันที่ฝนตกและน้ำท่วมและรถติด
ๆอันเนี้ย อันนี้ของเค็ม
ครับ สวัสดีนะครับทุกๆคนถ้าอยู่ใกล้ๆก็ตามมานะครับทุกๆคน
เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะทุกคน
ครับ